สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผม เช้านี้มาหาผักครับไป กินกับน้ำพริกนะครับ นี่ครับเจอแล้วโอ้โห ถั่วพูปกติแล้วเราจะเห็นแค่ประมาณคืบเดียวครับแต่ว่า พันธุ์นี้เนี่ยครับ ขนาดนี้เลย น่าจะนี่ครับศอกหนึ่งเห็นจะได้ นะครับเป็นพันธุ์ที่ได้มาตอนนั้นได้มาจากท่านผอ.ชวิตนะครับท่านให้มาประมาณสักครึ่งฝักก็ประมาณ5เมล็ดนะครับก็ได้ขยายพันธุ์นะครับตอนนี้ ดอกเริ่มออกเต็มนะครับผมก็ กำลังที่จะขยายพันธุ์นะครับ เอาไว้แบ่งปันให้กับเกษตรกรนะครับขายก็พูดตรงๆก็คือขายนั่นแหละครับถ้าเกิดว่ามาถึงที่เนี่ยผมแจกฟรีครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะให้ผมจัดส่งเนี่ยผมจะ ต้องมีราคาในเรื่องของการที่จะแบบ ส่งพัสดุนั่นนู่นนี่ให้คิดแต่ก็ขายในราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ได้เก็บนะเก็บเพิ่มได้แล้วครับนี่ 2-3 ฝักก็ไม่น้อยนะครับเนี่ย ปกติถ้าเกิดว่าเป็น ถั่วพูทั่วไปอย่างที่บอก มันจะเล็กๆก็น่าจะแค่นี้แหละนะครับเนี่ย ประมาณคืบหนึ่งแต่อันนี้คือมันยังเล็กอยู่นะครับมันก็เลยยังไม่ยาวแต่ถ้าเกิดว่ามันเต็มที่เห็นไหมครับนี่ ศอกหนึ่งเลย อันนี้คือยังเล็กๆอยู่ประมาณว่า3ฝักหรือว่า3ลูกก็สามารถที่จะแบบ อิ่มแล้วนะครับกำลังขยายพันธุ์ครับกำลังติดดอกกำลังออกผลเยอะเลยนะครับเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันแก่ยังไงก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะขายยังไงแต่ก็ขายไม่แพงนะครับให้กับเกษตรกรเอาไว้แบ่งปันสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มาเยี่ยมชมสวนนะครับผมก็ได้ เอาไปฝากหลายๆคนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านดร.พิธานไม่ว่าจะเป็นน้องอ้อมนะครับอยู่ที่ชุมพลบุรีนะครับที่ได้ไปเยี่ยมเยียนก็แบ่งกันคนละ 4-5 เมล็ดนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะ ปลูกก็น่าที่จะ เริ่ม ติดฝักเหมือนกับของผมแล้วนะครับ นี่ทางด้านนี้ ติดฝักแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มที่จะ ติดฝักเยอะแล้วส่วนดอกนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับดอกเต็มเลย ครับเยอะเลยยามเช้าๆครับพาทุกคนได้มาดูกันกับถั่วพูอีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่เรียกว่ามัน ยาวเลยแหละนะครับ อย่างที่ผม เก็บให้ท่านได้ดูเมื่อกี้เนี่ยไอ้ลูกนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันหน่อย ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้ครับนี่ ยาวอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวถ้ามันโตขนาดนี้นะครับ ฝักขนาดนี้นี่คือยังไม่แก่ครับยังอ่อนอยู่ครับสามารถที่จะกินได้ครับ เห็นไหมครับเด็ดออกมาอ่อนๆ ไปกินกับน้ำพริก หรือจะลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับแล้วแต่ ขนาดนี้ยังอ่อน ก็ลองดูว่า ถ้าในกรณีที่ มันเต็มที่มันแก่นี้มันจะยาวขนาดไหนเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับเกือบศอกเกือบแขนหนึ่งเลยนะครับยาวมากนะครับ โอเคนะครับ พาดูทุกคนมาดูกันก็คงจะต้อง รอจนกว่ามันจะ แก่นะครับตอนนี้ กำลังขยายพันธุ์อยู่ สวัสดียามเช้าทุกคนครับผมสวัสดีครับ รสชาติโอเคเลย